มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ ในช่วงสงกรานต์นอกจากจะได้ชมบรรยากาศในการเล่นน้ำกันแล้วนะคะ เช้านี้คุณวลัยลักษณ์ชมโนนสูงทีมข่าวของไทย พี บี เอส นะคะ ที่เดินทางกลับบ้านในต่างจังหวัดก็ได้นำเอาภาพการจัดงานบุญสงกรานต์ต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ติดตามในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
วันสงกรานต์เวียนมาอีกรอบ ลูกหลานคนหนุ่มสาว กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตา นี่จั่งเป็นโอกาสอันดีที่ผู้เฒ่าผู้แก่และคนในหมู่บ้านสิได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะการทำบุญตักบาตรในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย เพื่อความเป็นสิริมงคล
ปีใหม่บุญสงกรานต์
ปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์ไทยเฮานี่แหละ
บุญสงกรานต์แล้วก็พร้อมกับ จัดก็เลยถือโอกาส
ว่าที่ตั้งว่าก็จัดซื้อธรณีสงฆ์
ทำ ทำบุญ จัดซื้อก็คือผ้าป่ามาหลายสายอยู่ มาจากกรุงเทพแน่ระยองแน่ ทางภาคใต้แน่จั่งซี้นะ
ใต้
แล้วก็ จัดซื้อธรณีสงฆ์
ไทบ้านเฮาแหน่ ไทบ้านเฮานำ
เพื่อทำ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่น
บ่แล้วดอกปีเดียว
ผู้ใหญ่บ้าน ลูกบ้าน ร่วมมือกันไปสร้างวัด ที่พักสงฆ์ หาเงินสมทบทุน
บ้านนาเมืองไทย อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ในมื้อที่สงกรานต์พาคนมากหน้าหลายตากลับบ้านสู่อ้อมกอดของครอบครัวใหญ่ มื้อนี้ก็เลยเบิ่งคึกคักกว่าปกติ รวมถึงลำไพร พัดมี ซึ่งปัจจุบันเป็นครูสอนอยู่จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เพิ่นเดินทางออกจากบ้านเกิดเมื่อตอนอายุ สิบสี่ ปี บ่บ่อยเทื่อปานใดที่เพิ่นสิได้กลับมา มื้อนี้ก็เลยเป็นมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่ง
ปีละครั้ง บ่ บ่ บ่ค่อยกลับ เพราะบ่มีเวลา เลยรู้สึกว่าคนอยู่ไกลไกลก็มาพ้อกัน มาม่วนมาชื่น มากราบมาไหว้ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า มารดน้ำดำหัวเพิ่น
หลังจากนี้ฉันสิได้มาใหม่เทื่อหนึ่งตอนใดอะคะ
พู้นล่ะปีหน้าพู้นล่ะ ปีหน้าสงกรานต์ปีหน้าจั่งพ้อกัน ปีใหม่ก็บ่ว่าง รถหลายแล้วก็มันหยุดน้อย ก็บ่ค่อยมากัน สามมื้อสี่มื้อจั่งซี้นะบ่มา สงกรานต์ใหญ่ เอ้ย ปิดเทอมนี่ สงกรานต์เราหยุดหลายมื้อ เป็นอาทิตย์จั่งซี้เราก็มา
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เทศกาลสงกรานต์ก็คือกัน แม้ว่าหลังจากนี้หลายคนต้องแยกย้ายเดินทางตามเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่าง แต่การกลับบ้านสิเฮ็ดให้ทุกคนมีของฝากติดมือเป็นความรักจากครอบครัวและคนในหมู่บ้าน ที่สิติดตัวไปอีกนานแสนนาน วลัยลักษณ์ ชมโนนสูง ทีมข่าวพลเมือง รายงานจากบ้านนาเมืองไทย จังหวัดอุดรธานี